วิธีเอาชนะนิสัยผลัดวันประกันพรุ่ง 1. ทำเป้าหมายให้สำคัญ ถ้าการนัดหมายครั้งนี้ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ เพราะเราไม่ใช่คนสำคัญของการนัดหมายครั้งนั้น เราก็จะมีโอกาสไม่ไปครับ เช่นกันสิ่งใดที่ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ไม่มีผลอะไร เราก็มีโอกาสที่จะเลื่อนสิ่งนั้นออกไปและไม่ทำแต่ถ้าสิ่งนั้นสำคัญมาก เรารู้เลยว่าต้องทำให้ได้ เหมือนกับคนที่โดนกดหัวลงไปใต้น้ำสิ่งสำคัญคือเขาต้องโผล่หัวขึ้นมาหายใจให้ได้ ไม่เช่นนั้นตาย แต่ถ้ายังมีท่อออกซิเจนไว้หายใจ ไม่ต้องรีบขึ้นไปก็ได้ เพราะยังหายใจได้อยู่ อยากทำอะไรทันที ลองกำหนดให้ความสำคัญสิ่งนั้นและให้มันดูท้าทาย อะไรที่สำคัญเราจะทำมันจนได้ อะไรที่ไม่สำคัญเท่าไหร่ เราจะหาเหตุผลมากมายที่จะไม่ทำ 2. กำหนดสิ่งที่ต้องทำ บางครั้งการที่ไม่ได้ทำอะไรสักทีก็เพราะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง วิธีการแก้ง่ายๆก็คือกำหนดไว้ในคืนนี้ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไร 1 2 3 4 อะไรทำก่อนอะไรทำหลัง แม้บางคนเนี่ยเขายังเตรียมเสื้อผ้าไว้ล่วงหน้าก็มี พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาตัดสินใจว่าจะใส่ชุดไหน และเมื่อถึงเวลาทำก็ให้ทำสิ่งที่ยากก่อน เพราะการทำอะไรแรกๆ เราจะมีพลังมากที่สุด เหมือนกับมวยที่อยู่ต้นยก เราย่อมมีแรงมาก ถ้าเราเอาสิ่งที่ยากไปทำท้ายๆ เราได้ใช้พลังไปแล้วแทบทั้งวันจนไม่เหลืออะไร ก็จะทำสิ่งที่ยากได้ไม่สำเร็จครับ และเมื่อทำได้เวลาเราขีดค่าสิ่งที่เราทำไปได้แล้วออกไปจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขใจมากจากสิ่งที่เราทำแล้วเสร็จ หนึ่งความสำเร็จต่อยอดให้ความสำเร็จในครั้งต่อไปหนึ่งสิ่งที่เราทำได้จะส่งต่อหล่อเลี้ยงความสุขใจให้เราอยากทำ 3. ทำทีละน้อยค่อยๆทำ หลายคนที่ไม่เริ่มลงมือทำสักที เพราะแค่นึกถึงก็ไม่อยากจะทำแล้ว เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ทำได้ยาก มันยุ่งยากน่าเบื่อ หรือไม่มีความรู้พอกลัวว่าจะทำไม่ได้ วิธีการแก้ไขก็คือให้เริ่มทำทีละน้อย ถ้าไม่อยากวิ่งก็ให้ออกไปเดินก่อน ไม่ต้องคิดว่าต้องเดินอีกตั้งไกล แต่ให้ก้าวออกไปทีละก้าวก็พอ ไม่อยากเขียนหนังสือ เพราะคิดว่าเขียนได้ยังไงเป็นร้อยๆหน้า ก็ให้หยิบปากกาขึ้นมาเขียนสักตัวสองตัวไปก่อน ตามพล็อตเรื่องที่เราคิดเอาไว้ ไม่ต้องคิดไปไกลว่าต้องเขียนให้ได้เป็นร้อยๆหน้าครับ จงก้าวออกไปแม้วันหนึ่งเนี่ยเราจะยังไม่ถึงที่หมาย แต่ยังไงเราก็ไม่ได้อยู่ในที่เดิมๆ 4. ให้รางวัลเมื่อทำได้ มันผลักดันให้ตัวเองทำต่อไปด้วยการให้รางวัลเมื่อเราทำได้ครับ เช่นถ้าเขียนโครงการเสร็จก็จะไปหาเครื่องดื่มโปรดมาดื่มสักหน่อย หรืออ่านหนังสือได้ 20 หน้าก็จะไปทานเค้กอร่อยอร่อย แม้เริ่มทำในสิ่งที่เล็กน้อยได้ ก็ให้รางวัลเสริมแรงใจได้นะครับ ไม่ต้องรอนานให้ทำสิ่งใหญ่ ๆ ให้ได้ก่อน แล้วก็ให้รางวัลใหญ่ในครั้งเดียว เช่น ถ้าลดน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลเมื่อไหร่เนี่ยจะฉลองชัยด้วยการไปเที่ยวต่างประเทศสัก1 เดือน แล้วกว่าจะลดได้ แล้วกว่าจะได้ไป มันจะหมดกำลังใจซะก่อนนะครับ แค่ลดมาได้สัก 1 กิโลก็ให้รางวัลเล็กๆ น้อยๆ ได้แล้ว แต่ไม่ใช่ถึงขนาดไปฉลองชัยด้วยการไปกินบุฟเฟ่แบบไม่อั้น อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราห่างไกลจากเป้าหมายออกไปอีก รถเนี่ยยังต้องเติมน้ำมัน โทรศัพท์ยังต้องชาร์จไฟ ชีวิตระหว่างพยายามก็ต้องการกำลังใจ